สวัสดีครับอยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Farming Simulator 23 ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ในตอนที่ 1 ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับมาโอเค New Game นี่ละกัน Set Map โอเค เกมทำฟาร์มที่เสมือนจริงที่สุดครับ โอเคมารับชมกันเลยในตอนที่ 1 นี้ โอเคโหลดแป๊บหนึ่งฮะ เกมทำฟาร์ม มา ก่อนอื่นให้มันสอนก่อน โอเคคุณพร้อมจะลุยฟาร์มไหม โอเค มาบอกเวลาบอกเงิน ฉันเหลือแผนที่ ร้านค้าเมนูโอเค minimap โอเคเดินหน้าเลือกรถ โอเคฉันเข้าใจแล้ว อยู่หน้าวิ่งมาฮะ เฮ้ยเรามีรถเกี่ยวรถไถด้วยมา โอ้ยภาพสวยมากครับเกมนี้โอเค ไปขับรถไถกัน ไถได้ครับตอนนี้ มา ปึ๊บ โอเค คุณแค่ขึ้นรถ มาขึ้นรถกัน ปึ๊บ โอเคฉันเข้าใจแล้วสตาร์ทรถแล้วครับ กด double tap หมุนกล้องกันครับ ซูมเข้าซูมออกโอเค รถไถจอห์นเดียด้วยครับ double tap ดูด้านในครับโอเคฉันเข้าใจแล้ว double tap ออกโอเคฉันเข้าใจ น้ำมันโอเค ถ้ากดตัวนี้เดินหน้าถอยหลังครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มาใช้งานอุปกรณ์ <coughs> โอเคครับ ขยายไกลๆหน่อย ไถไล่กันครับ นี่ฮะ บังคับก็พอครับไถไล่ ไถไล่ครับ โอเค เฮ้ยเริ่มออกนอกเส้นทางแล้ว ให้ผ่านตรงๆสิ มาโอ้โห รถไถจอห์นเดียนะฮะ โอเคฉันเข้าใจแล้วล่ะ ปล่อยไถออโต้เลยครับ ดูด้านในสิโอเค มองซ้ายมองขวา ไป ถ่ายไปเรื่อยๆ ดูภายนอกครับนี่ฮะ เบี้ยวแล้วเพื่อน ไถจะถ่ายหมดไหมเนี่ย มา โอเค ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายจนสุด สุดแล้วยกไถขึ้น กับรถ ตั้งลำใหม่ มา ซ้าย จอห์นเดียครับ จับรถให้ถ่ายไล่ให้หมด ตั้งลำใหม่ถอย แนวนี้ยังไม่หมดเลยเพื่อน ใช้งาน <coughs> ถ่ายจากลูกลังไปเลย ไปฮะ ถ่ายไล่ไป โอเคมีนกมากิน พืชไร่นะครับ เก็บแนว กันครับไป เดี๋ยวซ้ายหน่อยนึง ตกหล่นเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ ถ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด มา ถ่ายจนสุดแนวฮะ เพื่อทำการเกษตร ยกผ่านขึ้น โอเค มา ถอยครับ ไป ถ่ายลองดูรถซิมีรถอะไรบ้างเอ่ยจอดลงรถ วางผาน ถอย เอาผ่านขึ้น ถ่ายไปจนสุดไล่ครับ มาโอเคอย่างนี้พอได้หน่อย มา จะได้เห็นชัดๆครับ มา ถ่ายแบบรวดเร็วครับ มาโอเคถ่ายไปเรื่อยๆเพื่อน คอยบังคับพวงมาลัยพอครับ จอห์นเดียครับ ไป แนวที่สอง เบารถไถ ยกผ่านขึ้น เอ้ยเอาลงก่อนยังไม่ให้หมด มา โอเคถอย ให้หมดครับ นี่ กลางกว้าง ตายสิพระเจ้าตรงนี้ถอดออกครับ ไป ค่อยมาตกหล่นเดี๋ยวเก็บทีหลัง ถ่ายไปเรื่อยๆก่อน ตกหล่นเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ โอเคฉันเข้าใจแล้วเปลี่ยนรถโอเคนี่รถปลูกครับ นี่ ปลูกข้าวกันดีกว่า นู่นครับ รถปลูกอยู่นู้น โอเค เดี๋ยวขวาไป ปลูกนาครับปลูกข้าวทำการเกษตรครับ ฉันคือชาวไร่ชาวนา อยู่ไหนครับ มาแล้วขวาไปนกอีกาเต็มเลย ไซโลครับไซโลเก็บพืชผลทางการเกษตร มาทางนี้แล้วไงต่อ โอเคโหลดข้าว เบรก โหลด โอเคเอาโหลดข้าวกันครับถังไซโลเราอยู่ตรงนี้ โอเค ไปปลูกนะ กันก่อนดีกว่า โหลดข้าวมาเต็มแล้วครับ ไปฮะ เริ่มปลูกได้ เริ่มจากแนวนี้ ขยายไกลหน่อย โอเคกลับรถ มีเกียร์ เฮ้ยเบรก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 เลยแล้ว เริ่มจากแนวนี้แล้วกัน มา บังคับยากนะโอเค ปลูกข้าว มาไปทางนู้น ปลูกข้าวไปครับ นี่ครับเป็นร่องๆเส้นๆครับ ประคองรถให้อยู่ ในแนวที่ต้องการ ขับรถไถไปโบกข้าวครับ โอเค ฉันเข้าใจแล้วโอเคให้รถมันทำงานอัตโนมัติได้ครับ คราวนี้เรามาเกี่ยวข้าวกันดีกว่าเย็ด มา ไม่ใช่ใช่รถเกี่ยวหรือเปล่าใช่ครับ ไปทางนู้นครับ รถเกี่ยวช่างใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวขวาไป ใหญ่มากครับ ขออนุญาตปรับกราฟิกอุ้ยยังปรับไม่ได้โอเคไปก่อน นั่นฮะเราให้รถเราทำงานเองฮะ เราเลือกนั่นฮะรถกำลังปลูกไปฮะนะเห็นมุมซ้ายมือนะครับ เราไปเกี่ยวข้าวกันดีกว่า โอเคไปเรื่อยๆฮะ เริ่มจากตรงนี้ รถพ่วงยาวมากครับพ่วงมันยาวมากครับ มา ไปตั้งหลักตรงนู้นกันฮะ ท็อปไลน์ครับรถเกี่ยวท็อปไลน์ มา ปึ๊บจอด โอเค ถอยหลังก่อน อ๋อต้องไปทางนู้น ถอยหลังไปทางนู้นครับ เมื่อกี้เอารถลากมาฮะ เดี๋ยวเหยียบพืชพันธุ์เกษตรแล้วกัน เบรก ถอย ถอยไปเอา ตัวเกี่ยวครับ ถอยให้ตรง ถอยอีก เฮ้ยคว่ำกลัวคว่ำ เฮ้ยต้องเอาตรงไหนวะ จะตายสิ ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนู้นหรือเปล่า ไปทางไหน หัวเกี่ยวมันอยู่ตรงนู้นนี่ ด้านข้างเข้าเหรอ ลองเชื่อมต่อใหม่ดิ มา ไม่ได้วะ เอาข้างเข้าดิได้ปะ ฉันก็มาถูกทางแล้วนี่ทำไมมันตอบไม่ได้เฮ้ยเบรก ตอนหลังก็ชนแล้วหลังก็เข้าเลยเฮ้ยเหยียบแม่งเลย คว่ำไปซะ คว่ำไป ต่อก็ไม่ได้ เวนทำไงวะเนี่ย ครับ ต่อไม่ได้ใช่ไหมคว่ำแม่งเลยฮะ รอหน้าเข้าดีได้ปะ มา เฮ้ยต้องเอาหน้าเข้ารถเกี่ยวต้องเอาด้านหน้าเย็ดผมก็โง่หรือว่าเอาด้านหลังเข้าโอ้โห ผมก็ลืมไปขออภัยครับท่านผู้ชมเสียเวลาเลยครับ ไปเกี่ยวที่ไหนเอาหลังเข้าแล้วต้องเอาหน้าเข้าซิอยู่เย็ด ขออภัยครับ มา อันนี้ละของจริง วู้ได้แล้ว ผมก็ลืมไปขออภัยครับรถเกี่ยวต้องเอาด้านหน้าเข้าไม่ใช่เอาด้านหลังเข้า มาไปเกี่ยวแปลงนู้นกัน มา ไล่เริ่มเกี่ยวเก็บเกี่ยวผลผลิต เดี๋ยวสุดกำลังถอย ตั้งลำไหม ตั้งลำ มา ทางนี้แหละโอเค เริ่มการเก็บเกี่ยวผลผลิต ไป เกี่ยวข้าวครับ ผลผลิตออกมาแล้วเย็ด เกี่ยวข้าวไปครับ นี่ครับหลอดข้าว เกี่ยวให้เต็มครับ เกี่ยวไปพวก มาเกี่ยวข้าวกัน น้ำมันเหลือ 99% แล้วมัวแต่เดินหน้าถอยหลัง ผมก็โง่ครับ ไป เกี่ยวไปเรื่อยๆ มา เกี่ยวไป เฮ้ยมีตกหล่นวะ เหยียบข้าวแล้วไปได้ไหม เกี่ยวให้หมด เลี้ยวเลี้ยว มีอยู่กองนี้กองนึงครับ เลี้ยวไปเพื่อน ไป ไม่เป็นแนวครับเหลือเป็นย่อมๆมือใหม่อยู่ครับเพิ่งหัดเล่นฮะ มา เฮ้ยเกี่ยวข้าวไป เกี่ยวไปจนสุดใน ให้หมดครับ มา ใจสุดแนวแล้ว มา ถอยหลัง งงนิดหน่อยฮะ ผมอยากได้แบบบังคับแบบพวงมาลัยรอ setting ดูว่าจะได้ไหม พวงมาลัยจะง่ายมากฮะ เกี่ยวไป เกี่ยวให้หมด จะค่อยเอารถมาใส่ครับ โอเค เปลี่ยนรถ เก็บเกี่ยวผลผลิตไป โอเค รถแท็กเตอร์เราเยอะเหลือเกิน ไปครับเก็บเกี่ยวผลผลิต เดี๋ยวขวาไป เฮ้ยขับเร็วเกินเลยอย่าเร็วเลยเดี๋ยวคว่ำ มาเก็บข้าวก่อนฮะ มึงไงพี่รถเกี่ยว มาเก็บข้าวบางข้างนี่ฮะ โอเคมาจอดแล้วปุ๊บ นี่ครับต้องเดินตามครับ มาโหลด มาโอเคโหลดข้าวใส่ครับ นี่ฮะ เด็ด โอเคฉันเข้าใจแล้ว โหลดข้าวเสร็จ เราไปเก็บครับ นนไซโลอยู่นั่นนะครับไปโหลดไว้ในไซโล ไป อย่าเหยียบข้าว ขับค่อยๆแล้วกัน แท็กเตอร์357 เมตรครับ ความเร็ว24ก็พอ นู่นครับทางไซโลอยู่นู่นครับ ขับไปตามถนน มีกล้าจะรัดเฮ้ยบ้านสวยว่ะ เอาขึ้นมาแล้วเลี้ยวซ้ายไป เราไปเก็บครับ เก็บไปทางไซโล อยู่ตรงไหนนี่เองโอเค มาแล้วขวาไป มา เฮ้ยเฮ้ยรั้ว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  โอเค มาเอามาเก็บในไซโล นู้น100 กว่าเมตร warning คืออะไรวะนี่ต้องเอามาตรงนี้ฮะ ใช่ปะ ตรงนู้น ผิดทางไรหนู จับรถได้ปะ วนไป เฮ้ยซิ่งซิ่ง แท็กเตอร์ซิ่งเย็ด ฝั่งโน้น ถูกแล้วฝั่งนี้ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่สิตรงนู้นเลยขอโทษทีครับ อยู่ตรงโน้น ไปแล้วขวา หรือว่าที่เดียวกันที่ไหนไม่ใช่ครับ ไทยฝั่งสูงนู่น มีเข้ามาผิดที่ ไป ไปพวก มาตรงนี้เก็บข้าวกัน มาตรงนี้ฮะ เบรก โอเค ดำครับ นี่ฮะ ดำข้าวออกครับ โอเคฉันเข้าใจแล้ว ทางไซโลครับ แล้วไปเก็บข้าวต่อครับ เก็บข้าวไว้ลงสี ไกลมากครับซิ่งไปเลย แทรกเตอร์ซิ่งฮะ ดูซ้ายดูซ้าย ลัดไปเลย ไม่เบาแล้ว เก็บข้าวไว้ที่โรงสีก่อน แทรกเตอร์ซิ่ง บ้านสวยมากฮะ ฟาร์มเราอยู่ตรงนี้ดู map ก็ได้ครับ ไปใกล้ถึงแล้วพวกเฮ้ยกระโดดกระโดด มา ไปจอดตรงนู้น เราไปเก็บฮะ พระเจ้าช่วย มาถึงที่แล้วเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้วเพื่อน จอด ถึงที่ ปุ๊บ โอเค มาตรงนี้แล้ว ดูแผนที่เฮ้ยชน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  อุ้ยรถเยอะว่ะ ไปตรงนู้นเราไปจอดไว้ตรงนู้น บ้านเราอยู่นี่ฮะ จอด จะเข้าใจแล้ว โอเคลงรถ เฮ้ยเลี้ยงไก่ฮะตรงนี้เลี้ยงไก่ โอเคฉันเข้าใจแล้ว ให้อาหารไก่ได้ โอเค เข้าบ้านฮะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ โอเค โอเค ทำงานอิสระได้แล้ว เก็บเกี่ยวอัตโนมัติ นี่รถปลูกครับ รถไถ ยังไม่มีคำสั่งให้ไปถ่ายไล่ มา นี่รถปลูกครับ เดินหน้าไป ไปครับ เดี๋ยวเราไปปลูกตรงนู้นดีกว่า นี่ครับกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ฮะ เฮ้ยอย่าเหยียบ เฮ้ยเหยียบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยนก แรงนกกาเต็มเลยว่ะ มา นกบินเต็มเลยฮะ มาตรงนี้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มาจอดในร่ม พุ่มไม้ มาปึ๊บ เบรกโอเคครับในตอนที่1นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่2ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ